สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาฟังคลิป Random นะคะ หัวข้อวันนี้คือ สัญญาณเตือนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ถึงสิ้นปี หกแปด นะ สัญญาณเตือนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงสิ้นปี หกแปด ดูว่าท่านจะเตือนอะไรบ้างนะ ไพ่เป็นการดูแบบทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ก็ดูไว้เพื่อความบันเทิง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และทุกคอมเมนต์ค่ะ กดกระดิ่ง กดติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ อ่า เรามาดูกันดีกว่า สัญญาณเตือนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงสิ้นปี หกแปด ท่านว่าอย่างไรบ้าง เดี๋ยวนี้เขามี มีทำแบบองค์พุทธะเป็นลักษณะแบบนี้ แม่หมอก็ว่าดีนะ อันนี้เป็นของลูกสาวแม่หมอนะ เอามาตั้งเอาไว้พอดีมาอยู่ อยู่กรุงเทพมาอยู่ อยู่เตรียมย้ายหอให้ลูกสาว เนี่ยก็ ก็ดีนะ ตกไม่แตกด้วย แล้วก็โอเคนะ ถ้าใครรู้สึกว่าไม่สะดวกในการที่จะเชิญองค์ไปที่ไหนองค์หนักๆ คุณสามารถบูชาแบบนี้สักองค์นึงอะค่ะ เออ แล้วก็ไหว้ท่าน ท่านก็รับรู้ได้อยู่แล้วนะคะ สามารถทำได้นะคะ เนี่ยของแม่หมอก็ <laughs> วางเต็มโต๊ะ อ่ะ มาดูมาดูกันดีกว่าว่า สัญญาณเตือนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยถึงสิ้นปี หกแปด ว่าอย่างไรบ้างเอ่ย เด็กถือเหรียญ การเงินอันดับแรกเลยนะคะ เงิน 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 เงินน้อยนิดเหลือเกิน การหาเงินค่อนข้างจะ ยากลำบากเนาะ เขาบอกว่า ให้คุณสมัครสมานในครอบครัวให้มากๆนะคะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กินน้อยอยู่น้อย แต่สร้างความสุขในครอบครัวให้เยอะๆ พยายามสามัคคีกันเข้าไว้นะคะ อย่าแตกแยกกันนะ อย่าแตกแยกกัน การเงินการทองเข้าใจว่าหลายๆบ้าน หลายๆครัวเรือน อาจจะเศรษฐกิจหมุนไม่ได้ บุตรหลานอาจจะต้องออกมาช่วยทำงาน ช่วยทำงานหาเงิน หรือบุตรหลานอาจจะไม่ได้ไปเรียนหนังสือด้วยเศรษฐกิจมันไม่ดี หรือว่ายังไงก็แล้วแต่มันจะเกิดตรงนี้ขึ้น เอ่อฮะ ก็ ก็ถ้าเกิดสภาวะของคุณเป็นแบบนั้น คุณก็อธิบายให้บุตรเข้าใจอะเนาะว่า ด้วยเศรษฐกิจมันไม่ดี เราก็อาจจะชะลอการเรียนไปก่อน แต่ส่วนหนึ่งแม่หมอมองว่าอาจจะเป็นจากสภาวะเชื้อโรคที่มันจะมาหนักหน่วง เชื้อโรคถ้าจะมารอบนี้มาแรงมากนะ เอ่อ อย่างที่แม่หมอเตือนนะมันยังไม่จบหรอก เพราะมันเป็นอาวุธชีวภาพ มันผลิตมาเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงที่สุด ที่สุดแบบ ป่วยในสองชั่วโมงตายในยี่สิบสี่ชั่วโมงนั่นแหละคือที่สุดของโควิดที่แม่หมอเห็นในนิมิตนะ เออ นั่นคือซอมบี้ไปแล้วอะนะ มันก็คง คงไม่นานจากนี้หรอกค่ะ ยังไงมันก็เกิด เอาเป็นว่าคุณก็ค่อยๆอธิบายบุตรหลานของคุณเขาบอกว่าดูแลบุตรหลานให้ดี การเงินการทองเนี่ยใช้จ่ายแบบประหยัด อ้อ จะบอกว่า อืม แม่หมอจะขึ้นแจ้งข่าวสารใน Facebook อะเนาะ ก็ ตาทิพย์เมื่อวานเปิดตอนตีสองกว่าก็เห็นโอ้เห็นคลื่นทะเลค่ะคลื่นน้ำมันซัดแรงมากเลยอะแรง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 ยังไงคุณก็ระวังแล้วก็เห็นเป็นเกาะคือ จำไม่ได้ว่ามันเป็นเกาะไหนโอ้แต่คือมันซัดแรงมากไม่รู้ว่าจะมีที่ไหนเกิดสึนามิด้วยหรือเปล่านะอาจจะเป็นต่างประเทศก็ได้แต่ประเทศไทยก็น่าจะเป็นคลื่นแรงอยู่เหมือนกันก็ระมัดระวังในปีนี้ให้ดีนะคะ ปกติองค์แม่หมอเขาก็จะให้เห็นภาพเหตุการณ์ล่วงหน้าตลอดแม่หมอก็จะขึ้นใน Facebook ใน ยูทูบ อ่ะเนาะคุณก็สามารถติดตามได้ The Dead เนาะโอ้ระวังเชื้อโรคระวังความตายนะคะเชื้อโรคเชื้อโรคจะมาแรงเนาะให้ระมัดระวังบุตรหลานของคุณในครอบครัวของคุณ อืมแล้วก็อาจจะมี มีการสูญเสียมีการสูญสิ้นนะคะปีนี้เป็นปีที่ความตายจะมาพรากผู้คนค่อนข้างจะเยอะมากเข้าใจว่าคนอาจจะตายเยอะ ตายด้วยเหตุการณ์ไม่ว่าจะเป็นเชื้อโรคจะเป็นวัคซีนจะเป็นเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ภัยพิบัติอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้น คนจะเกิดความสูญเสียหลายๆคนอาจจะถึงขั้นแบบฆ่าตัวตายด้วยเศรษฐกิจที่มันหาไม่ทัน ดังนั้นกินน้อยอยู่น้อยนะคะกินน้อยอยู่น้อยกินมื้อเดียวเราก็อยู่ได้ นะกินมื้อเดียวเราก็อยู่ได้พระธุดงค์กินมื้อเดียวเขาก็อยู่ได้นะคะมันก็ไม่ได้ทำให้ตายหรอกก็ประหยัดประหยัดเท่าที่จะใช้ได้ เอาเป็นว่าความตายจะมาพรากผู้คนเยอะเชื้อโรคผู้คนจะอ้อนวอนเห็นไหมจะอ้อนวอนท่านยมทูตอ้อนวอนสิ่งที่สูญเสียไปแล้วมันไม่ได้กลับคืนมา อ่าฮะดังนั้นเขาบอกว่าไม่ว่าจะอะไรก็ตามเหตุการณ์อะไรก็ตามให้อยู่ในครัวเรือนอยู่ในบ้าน จะปลอดภัยกว่าเหมือนว่ากลางค่ำกลางคืนถ้าไม่จำเป็นอ่ะไม่ควรจะออกไปที่ไหนเพราะว่ามันอาจจะเป็นช่วงที่ ในปีนี้นะเป็นช่วงที่ อสูรก็ดี หมอผีก็ดีคุณไสยก็ดีภูตผีวิญญาณก็ดีคือนรกเขาเปิดทุกบานพร้อมกันนะคะ นั่นหมายความว่าสิ่งที่ไม่ดีมันจะขึ้นมาบนโลกเยอะหลายๆคนที่มีเซนส์สัมผัสก็จะเห็นสิ่งเหล่านี้ได้แล้วมันจะแรงมากถ้าเป็นไปได้กลางค่ำกลางคืนก็อย่าให้บุตรหลานออกนอกบ้านเนาะให้อยู่แต่ในบ้านจะปลอดภัยกว่านะคะหมั่นสวดมนต์ไหว้พระด้วยก็ดีนะคะปีนี้ความตายจะมีมาเยอะมากมาได้หลากหลายรูปแบบความสูญสิ้นความสูญเสียของผู้คนจะมีเยอะความเจ็บป่วยจะมีเยอะผู้คนจะ จะเขาเรียกว่าจะไม่เชื่อใจกันจะไม่ไว้ใจซึ่งกันและกันมันก็คงไม่มีใครไว้ใจได้มิจฉาชีพต่างๆน่าจะเกิดขึ้นเยอะนะคะถ้าตามหน้าไพ่ลักษณะแบบนี้เขาถึงบอกว่ากลางค่ำกลางคืนอย่าออกไปไหนมันจะไม่ปลอดภัย เขาว่าดูแลบุตรหลานของคุณนะให้ให้ดีๆนะภัยจากทางน้ำนะคะน้ำจะขึ้นมาน้ำถ้าเป็นน้ำลักษณะแบบเนี้ยมันจะมีน้ำบางอย่างที่ผุดมาจากใต้ดินอะ ซึ่งแม่หมอเคยเห็นหลายครั้งแล้วนะคะว่าตาทิพย์เห็นว่าน้ำมันผุดมาจากใต้ดินไม่รู้ผุดมาจากไหนเนาะมันเป็นน้ำที่ใสนะมันไม่ใช่น้ำแบบน้ำป่าน้ำป่าก็จะอีกอย่างหนึ่งแต่น้ำที่ผุดมาจากใต้ดินอะไม่รู้มาจากตรงไหนแต่มันขึ้นป่า ขึ้นแบบหลากหลากหลายที่อะทุกๆพื้นที่อะกระจายไปทั่ว เออแล้วก็ขึ้นไปด้วยนะมันจะมีตรงนั้นเกิดขึ้น ก็อาจจะหมายรวมถึงอาจจะเป็นภูเขาไฟภูเขาไฟข้างใต้นะไม่ว่าจะใต้ทะเลก็ดีใต้อะไรก็ดีแม่บอกว่ามันจะมีความร้อนระอุจากใต้ดินขึ้นมาแล้วมันทำให้แบบน้ำมันมันกระเพื่อมมัน มันมันผุดขึ้นมาก็ให้ระวังตรงนี้ด้วยนะคะ คืออันนี้เขาเตือนมาเนี่ยนั่งเฉยๆน้ำก็ผุดขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ มารวมไปไปถึงพวกดินทรุดนะดินถล่มอะไรแบบนี้นะให้ระมัดระวังด้วย คนผู้คนเนี่ยจะ จะเพียรพยายามที่จะทำมาหากินกันอย่างมากเขาบอกว่าพยายามทำมาหากิน ให้มันหลากหลายอาชีพ นะคะเพราะถ้าอาชีพเดียวอาจจะไปได้ยากเขาบอกคุณจะต้อง จะต้อง ผูกมิตรกับเพื่อนบ้าน เอาไว้เยอะๆอย่าตัวเดียวกระเทียมลีบแบบไม่สนใจใคร เพราะว่าเหตุการณ์ถ้ามันเกิดขึ้นมาบางครั้งเพื่อนบ้านอาจจะช่วยเหลือคุณได้นะคะเขาบอกว่ามีอะไรพยายาม สิบถ้วยถ้าเป็นไปได้ถ้าใครพอจะมีทุนทรัพย์ แล้วสามารถไปซื้อที่ดิน ที่จะทำการเกษตรอะไรได้ก็แนะนำให้ไปทำทำเสร็จแล้วก็แบ่งปันเพื่อนบ้านนะคะเวลามีวิกฤตอะไรเพื่อนบ้านเขาก็จะแบ่งปันให้คุณกินเนอะเขาบอกว่าให้ให้พยายามไปไปอยู่ในที่ที่แบบนั้นแล้วคุณจะปลอดภัยนะคะปลอดภัย ปลอดภัยอืม สามดาบ โรคนะคะโรคเกี่ยวกับกระดูกกล้ามเนื้อเกี่ยวกับหัวใจความดันหลอดเลือด ต่างๆมันจะเกิดเยอะมาก อ่าก็ระมัดระวังตรงนี้เนาะพิษพิษจากมลภาวะรอบทิศนะคะรอบทิศกระจายเป็นรอบทิศกระจายเป็นรอบทิศเลยไม่ว่าจะเป็นอากาศอาหารน้ำเครื่องดื่มมันจะไปหมดมันจะทำลายระบบภูมิคุ้มกันของคนระบบเลือดของคนก็ให้ระวังตรงนี้แล้วก็ เป็นปีที่เหมือนท่านเตือนว่าคนจะคนจะเนี่ยเอ่อเจ็ดไม้เท้ากับสามดาบอ่ะคนจะไม่ไว้ใจไม่เชื่อใจกันอ่ะ เอ่อจิตคนเขาเรียกว่าจิตคนจะสับสนเหรอจิตคนจะรุนแรงจิตคนจะแบบทำอะไรที่มันขาดสติได้ง่าย อย่างเช่นการออกมาฆ่าฟันกันหรือการออกอะไรอะไรก็แล้วแต่นะคะเขาเรียกว่าสภาวะจิตที่มัน ที่มันโดนโดนคลื่นพลังงานทำให้อารมณ์มันแปรปรวนทำให้คุมสติไม่อยู่ ตรงนี้ก็ให้ระมัดระวังด้วยนะคะ คืออะไรที่มันมีภัยที่ไหนก็พยายามที่จะอย่าไปนะคะ <laughs> อย่าไปอยู่ใกล้จะดีกว่านะ มีงานให้กอดงานให้แน่นๆนะคะกอดงานให้แน่นๆแล้วพยายามหาอาชีพอื่นเสริมอย่าทำแค่อาชีพเดียวนะคะจะดีกว่าเนาะ ในเรื่องของอ่าในเรื่องของอากาศในเรื่องของอากาศนะอากาศอันนี้สำคัญเลยระบบทางเดินหายใจนะคะ ให้ระมัดระวังตรงนี้ เป็นปีที่อย่า อย่าไว้ใจใครอย่าวางใจคนจะดีที่สุดนะคะพยายามอยู่กับครอบครัวจะปลอดภัยกว่าเนาะ อืม เป็นสภาวะทั่วๆไปเนาะ หกไม้เท้าเหรอเจ็ดถ้วยเขาบอกว่าเวลาที่คุณจะทำงานอะไรก็ตามน่ะ ให้พยายามทำงานแบบในในโลกโซเชียลก็ดีหรือเน้นการกระจายการประชาสัมพันธ์น่ะถ้าคุณทำธุรกิจนะเน้นการประชาสัมพันธ์ที่มันจะกระจายไปรอบทิศในวงกว้างมันจะทำให้การเงินของคุณน่ะอยู่รอดได้นะอยู่รอดได้ King of Swords แปดถ้วยเอ่อ อันนี้เขาอาจจะหมายรวมว่า ผู้คนมากมายจะมีการอพยพไปทำงานที่ต่างถิ่นต่างแดนหรือหลายๆคนถ้าอยู่ต่างถิ่นต่างแดนถ้ารู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยให้รีบอพยพกลับมาอยู่ที่ประเทศประเทศของตนเองจะปลอดภัยกว่านะ คนหลายๆคนมันจะมีคนเข้าและคนออกเยอะแยะไปหมดเลยแต่ในที่นี้ในที่นี้แม่หมอมองว่ามันอาจจะไม่ใช่เศรษฐกิจที่มันอยู่ไม่ได้ผู้คนมากมายนะอาจจะอพยพไปต่างถิ่นต่างแดนเพื่อไปทำมาหากิน แต่เขาบอกว่าถ้าคุณจะไปคุณก็ต้องดูดูเชื้อโรคดู ดูภัยดูภัยนะคะสงครามกลางเมืองแต่ละประเทศที่มันจะเริ่มปะทุและเกิดขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะก็ให้ดูตรงนั้นด้วย เขาบอกว่าให้ดูแลบุตรหลานให้ดีๆนะคะในในในปีนี้นะ มันเหมือนเชื้อโรคหรือความตายเนี่ยมันจะมุ่งมาทางเด็ก มุ่งมาทางเด็กกับผู้สูงอายุ อ่าฮะเนาะในรอบนี้นะในรอบนี้ เอ่อองค์ท่านก็เลยพยายามเตือนว่าให้ระวังบุตรหลานให้ดีๆนะคะอ่าอีกสักหน่อยหนึ่งเนาะ The Justice เจ็ดเหรียญเนี่ยเศรษฐกิจนิ่งมากเลยนะคะ ส่วนในเรื่องของประเทศชาติเนี่ยในเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญผู้ถือกฎหมายก็ดีมัน The Death มันคงตายแล้วล่ะค่ะ มันไม่รู้จะไป <laughs> มันมันคือตามหน้าไพ่อ่ะคุณไม่ต้องไปคาดหวังอะไรจากกระบวนการยุติธรรมตรงนั้นนะคะเพราะว่าคุณไปคาดหวังเยอะคุณจะเจอกับความผิดหวังอย่างรุนแรงนะ <laughs> อย่างเสียอกเสียใจได้นะเออ The Chariot The Hierophant เขาบอกว่า ปีนี้ก็ องค์ท่านเตือนในเรื่องของสุขภาพในเรื่องของความตายในเรื่องของเชื้อโรคในเรื่องของภัยพิบัติเนาะ เขาบอกว่าให้ให้อยู่ในศีลอยู่ในธรรมเยอะๆองค์เขาจะไม่ได้เตือนในเรื่องของความหนักหน่วงในเรื่องของการเมืองสักเท่าไหร่แต่ในเน้นในเรื่องของการดูแลบุตรหลานความปลอดภัยในชีวิตบุตรหลานและการทำมาหากินมากกว่านะคะอืม พยายามอยู่ในทางธรรมอยู่กับพระอยู่กับเจ้าอยู่กับอ่าอยู่กับทางธรรมเยอะๆจะช่วยให้คุณปลอดภัยปลอดภัยได้มันเป็นช่วงที่เหมือนนรกภูมิเปิดเปิดทุกบานรอบทิศ แล้ว ยมทูตก็ดีซาตานก็ดี ต่างออกมาเพื่อที่จะฆ่าชีวิตผู้คนไปเยอะนะคะในช่วงปีนี้ ดังนั้นโดยเฉพาะ การที่คนจะล้มล้างชีวิตผู้คนเขาจะเน้นในเรื่องของเยาวชนเน้นในเรื่องของเด็กเน้นในเรื่องของบุตรหลานและคนแก่ ดังนั้นก็ระมัดระวังคนในครอบครัวของคุณดูแลคนในครอบครัวของคุณให้ดีๆเนาะโอเคนะคะก็อ่ะเป็นพอหอมปากหอมคอเนาะอ่ะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ